còn cái con cá con cá con cá của không chứ thật sự thật vậy hả đào ไอ้หนังจากอนณหนังสราชการรักานเสียงอัดดังยจสไม่ได้ไม่ด้ไมงัด่าแม่ไ่เนาะไอ้คนเนี่ยานนสีงน้ที่สองไม่ไจอคาหอื่อมกซิโกนะจะอยน้องาเขาไปครเนแม่เธอฉันไม่มีชายฉันานสาหั

คุณแม่คะแต่ว่าอีฟสาเนยเป็นคนแี่น่าสนใจมากเลยคะคุณแม่ไม่อจริงจริเอยาท้ังเลย p e r f t ของแท้ไม่ใช่ของทีแบบแปลงเงยเนียเื่อครับผมแม่อยนี้เลยกไม่ชายคนนี้่องพี่เงค่ะมาตัวเรืองหนที่ดสองา โอ้โหที่ร้อนไปเลยแสดงหน้าอะไรอ

เทำะนี้อันนี้เนกาป่วหญ่มันเป็นีไอพีอใช่คือใหญ่ใหญ่อันนี้เยอะช่วยนอนเร็จเสป้า

ใช่แล้วยุ่งยุ่งเนี่ย